สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ สูตรเด่นบนวันนี้เราจะเน้นหลัก 10 บนนะคะ สูตรนี้เรียกว่าสูตร S1 นะคะ S ก็คือหลัก 10 นะคะ 10 S1 จะได้เรียกง่ายๆนะคะเด่นบนก่อนที่เราจะเริ่มคำนวณสูตรนั้นเราดูคำเตือนกันก่อนนะคะทุกคน อันนี้สูตรนี้เป็นสูตรระยะสั้นนะคะ คำเตือนนะคะ สูตรคำนวณนี้เป็นสูตรที่ได้มาจากการคำนวณตัวเลขสถิติย้อนหลังเท่านั้นนะคะ ไม่มีผลเกี่ยวข้องกับกองสลากใดๆทั้งสิ้นนะคะคำนวณสูตรเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะคะ จากช่องคำนวณแนวทางพารวยค่ะยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดด้วยนะคะ ใครที่ชื่นชอบนะคะก็ตามได้นะคะ ใครไม่ชอบก็ดูไว้เพื่อพิจารณาได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นค่าปากกาให้แอดนะคะ ทุกคนค่ะ เริ่มจาก 1 มิถุนายนนะคะ เราใช้หลัก10ล่างบวกรอยท้ายครั้งที่1บวกหน่วยท้ายครั้งที่1บวก3คงที่นะคะ เริ่มจาก16 มิถุนายน 16 มิถุนายนนะคะแล้วก็ต้องมาดูที่ 1 มิถุนายน ใช้หลัก10ล่าง หลัก10ล่างก็คือ10ล่างคือ0นะคะ นี่10ล่างคือ0นะคะ รอยท้ายครั้งที่1คือเลข รอยท้ายครั้งที่1คือเลข2นี่นะคะ นี่รอยท้ายครั้งที่1คือเลข2แล้วก็หน่วยท้ายครั้งที่1หน่วยท้ายครั้งที่1คือเลข3ตรงนี้นะคะ แล้วก็บวก3ครั้งที่ก็จะเป็น0 2 3นี่0 2 3แล้วก็3คงที่นะคะ ได้ นำ0บวกกับ2บวก3บวก3ได้8ค่ะนำ8ตั้ง8บวกเพิ่ม3นะคะ ตามสูตรบวกเพิ่ม3ได้11ก็เอาแค่1นะคะ1บวกเพิ่ม3ก็ได้4 4บวกเพิ่ม3ก็ได้7 7บวกเพิ่ม3ก็ได้10ก็เอาแค่เลข0นะคะ ตัวนี้ก็จะได้81470นะคะ วันที่1มิถุนายน65ผลออก807นะคะ หลัก10บนคือเลข0มีไหมคะ นี่มีเลข0นะคะหลัก10บนดูดีๆนะคะอันนี้เข้าทั้ง870เลยนะคะ807เข้า3ตัวเลยนะคะแต่อันนี้เราเน้นที่หลัก เราเน้นที่หลัก10บนนะคะทุกคน นี่เราเน้นที่หลัก10บนนะคะต่อไปค่ะนำ9บวก2บวก8บวก3นะคะบวกกันได้ที่22 2เอา2ตั้ง2บวก3ได้5 5บวก3ได้8 8บวก3ได้1 1บวก3ได้4นะคะก็จะได้25814 25814วันที่1กรกฎาคมนะคะผลออก417นะคะ417หลัก10บนของเราคือเลข1นะคะนี่ก็คือเข้าเลข1ค่ะอันนี้ก็เข้าไป หลักร้อยก็ติดหลักร้อยมานะคะ ก็ติดหลักร้อยมาด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ นำ6บวก0บวก2บวก3นะคะบวกกันได้ที่11นะคะ11เอา1ตั้ง1บวก3ได้3 3บวก3ได้6 6บวก3ได้9 9บวก3ได้12ออกก็จะได้แค่เลข2นะคะก็จะเป็น13692วันที่16กรกฎาคมนะคะผลออก405หลัก10คือเลข0อันนี้หลุดนะคะทุกคน ไม่เข้านะต่อไปคือ5บวก2บวก9บวก3บวกกันได้ที่19ก็จะเป็น92581นะคะ บวกกันทีละ3แต้มนะคะวันที่1สิงหาคม65ผลออก594 594หลัก10ก็คือเลข9นะคะ อันนี้เข้าหลักร้อยติดหลักร้อยมาด้วยนะคะนี่ ก็เข้า1นะคะต่อไป หลัก10ล่างคือ1ร้อยท้ายครั้งที่1คือ4หน่วยท้ายครั้งที่1คือ7แล้วก็3คงที่บวกกันได้ที่15เอา5ตั้งบวกเพิ่มทีละ3ได้8บวก3ได้1บวก3ได้4บวก4บวก3ได้7นะคะก็จะได้58147นะคะวันที่16สิงหาคม65ผลออก583หลัก10ก็คือเลข8อันนี้ก็เข้านะคะอันนี้ติดหลักร้อยมาด้วยนะคะ สูตรนี้อาจจะทำเป็นเด่นบนก็ได้นะคะแต่เราเน้นมาที่หลัก10บนนะคะอันนี้คือเด่นบนนะคะเน้นหลัก10บนนะคะต่อไปนะคะ4บวก2บวก4บวก3ได้13นะคะก็จะเป็น3 5 8 1 4บวกทีละ3แต้มนะคะวันที่1กันยายน65ผลออก332หลัก10คือเลข3นี้ก็เข้าที่เลข3นะคะเข้าทั้งติดหลักร้อยมาด้วยนะคะถ้าเอาจริงๆก็เข้า2เด้งเลยนะคะ ต่อไปนะคะ8บวก6บวก4บวก3นะคะได้21ก็จะเป็น1บวก3ได้4 4บวก3ได้7 7บวก3ได้10แล้วก็0บวก3ได้3ก็จะเป็น14703นะคะวันที่16กันยายน65ผลออก703หลัก10ก็คือเลข0ตรงนี้นะคะอันนี้เข้าทั้ง703เข้า3ตัวเลยนะคะแต่เราเน้นไปที่หลัก เข้าไปที่หลัก10บนนะคะเดี๋ยวแอดจะเขียนตรงนี้ไว้ด้วยดินสอดีกว่านะคะว่ามันเข้าตัวไหนได้บ้างสามารถเอาไปทำเป็นเด่นบนได้นะคะ ดินสอก็807อันนี้807เข้าร้อยบน10บนหน่วยบนอันนี้คือเข้า3เด้งนะคะต่อไปอันนี้41ก็เข้าร้อยบนกับ10บน อันนี้คือหลุด ต่อไปอันนี้59ก็ร้อยบน10บนอันนี้คือ3เด้งอันนี้2เด้งอันนี้2เด้ง อันนี้58อันนี้ร้อยบนกับ10บนอันนี้เข้า2เด้ง332อันนี้ร้อยบน10บน2เด้ง อันนี้ร้อยบน10บนหน่วยบนเข้า3ตัวเลยนะคะอันนี้นะคะเดี๋ยวแอดเขียนกำกับไว้แค่ตรงนี้นะคะแต่เราเน้นที่10แล้วก็ดูตรงนี้นะคะ ต่อไปนะคะนำ7บวก6บวก1บวก3นะคะได้ที่17ก็จะเป็น7บวก3ได้0 0บวก3ได้3 3บวก3ได้6 6บวก3ได้9นะคะ70369วันที่1ตุลาคม65ผลออก669อันนี้เข้าเลข6เข้าหลัก10นะคะก็เข้านะคะ อันนี้เข้าหลัก10ในเด่นบนมีตัวไหนเข้าบ้างก็ร้อยบน10บนหน่วยบนเข้า3เด้งนะคะ ต่อไปอันนี้คือตัวเด่นบนอันนี้เน้นหลัก10นะคะต่อไป5บวก2บวก8บวก3บวกกันได้ที่18นี่นะคะบวกกันได้ที่18ก็จะเป็น8บวก3ได้11ก็แค่1 1บวก3ได้4 4บวก3ได้7 7บวก3ได้0นะคะก็จะได้เป็น81470นะคะวันที่16ตุลาคม65ผลออก106ผลออก106อันนี้มาที่0ก็เข้าหลัก10นะคะ อันนี้เข้าหลัก10ในตัวเด่นเข้าตัวไหนบ้างเด่นก็เข้าที่ร้อยบนกับ10บนเข้า2เด้งต่อไปนะคะ1บวก6บวก6บวก3นะคะบวกกันได้ที่16ก็จะเป็น6บวก3ได้9 9บวก3ได้12แล้วก็2บวก3ได้5 5บวก3ได้8ก็จะเป็น69258นะคะวันที่1พฤศจิกายนออก106 106อันนี้หลัก10หลุดไปนะคะหลัก10หลุดไป หลัก10หลุดไปอันนี้เข้าที่ หน่วยบนนะคะอันนี้เด่นนะคะเข้าที่หน่วยบนต่อไปนะคะ7บวก3 3ครั้งบวกกันได้เป็น16นะคะจะเป็น69258นะคะ69258วันที่16พฤศจิกายนผลออก789นะคะ789อันนี้เข้า8ก็เข้าที่หลัก10นะคะ หลัก10แล้วก็ตัวเด่น7 8 9อันนี้เข้า8กับ9 8กับ9อยู่ที่10บนกับหน่วยบนก็เข้า2เด้งนะคะ ใครเอาไป ทำเด่นบนก็ได้นะคะนี่นี้ต่อไปนะคะ6บวก1บวก7บวก3บวกกันได้ที่17เอา7มาตั้ง7บวกเพิ่ม3ได้0 0บวกเพิ่ม3ได้3 3บวก3ได้6 6บวก3ได้9 70369วันที่1ธันวาคมที่ผ่านมานะคะผลออก805 805นะคะ หลัก10ก็เข้าไปที่เลข0นะคะนี่อันนี้ก็เข้านะคะ นี่แล้วก็ มีอีกไหม805โอเคอันนี้หลุดนะในสำหรับ เด่นเอาไม่ใช่อันนี้ก็เข้า10นะไม่ได้หลุด อันนี้เข้า1เด้ง นะคะแล้วงวดที่เรารอคอยนี้นะคะ16ธันวาคม65ที่จะถึงนี้นะคะ หลักสิบล่างคือ0รอยท้ายครั้งที่1คือ4หน่วยท้ายครั้งที่1คือ9แล้วก็บวก3คงที่บวกกันได้ที่16เอา6ตั้ง6บวก3ได้9 9บวก3ได้12เอาแค่เลข2 2บวก3ได้5 5บวก3ได้8ก็จะได้6 9 2 5 8อันนี้คือลุ้นนะคะอาจจะมา2ตัวหรือ3ตัวนะคะในตัวเด่นก็แค่หลุดไป1ตัวนะคะแต่เข้า10บนหลุดไป2ก็มีโอกาสที่จะมา10บนนะคะจับคู่อาจจะเป็นคู่โต๊ดได้แอดขออนุญาตเขียนคู่โต๊ดให้แล้วกันนะคะ คู่โต๊ดส่วนมากเน้นไปตัวนี้เอาอย่างนี้แล้วกันเป็น 69x นะคะ 62x 65x 68x 92x 95x 98x 25x 28x 58x อันนี้นะคะคู่โต๊ดนะคะถ้ามาหลักร้อยบนแล้วก็10บนนะคะก็ประมาณนี้อันนี้ก็ไป อันนี้คู่โต๊ดนะคะจับเป็นคู่โต๊ดนะคะถ้าใครจะจับ ถ้าสมมติว่าคู่โต๊ดในนี้ถ้าแอดชอบนะ เป็นไปได้คือ8 2 6 9ก็ชอบนะคะ ชอบ6ชอบ6นะคะอันนี้แอดชอบ6ที่สุดนะคะ ลองลงมาก็อาจจะเป็น2นะคะ ถ้าเป็นคู่6 2สมมติว่าแอดชอบคู่นี้นะคะ ทุกคนก็สามารถเอาไปจับเป็น คู่โต๊ดตรงๆได้ก็จะเป็น มี 62x 26x ใช่ไหมแล้วก็ x 62 x 26หรือว่า 6x 2 2x 6ประมาณนี้นะคะอันนี้คือคู่ตรงๆคู่โต๊ดตรงนะคะ นี่ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ สูตรนี้นะคะสูตร S1 แอดก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะถ้าใครชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะสวัสดีค่ะ